นี่ครับพวกผมนะครับ Moonlight 2 นะครับซึ่งเป็น demo
In a place as old as imagination
ช่วงนี้ เยอะมาก เยอะ
lies the
คือเป็นเกมเหมือนเราลงดันเขาเอามาขาย ประมาณ ซึ่งภาคแรกเนี่ยผมเล่นจบไปนานแล้วนะไม่ได้ลงใน ห้องหลักนะครับหมายว่า ใน YouTube โอ้มาเฮ้ยโดนโยนเฉยเลย ทีมันไอ้น้อง ให้เวลา3 เดือนมาจ่ายกูด้วยนะ เฮ้ย ประมาณนั้น โอ้โห ไม่ต้องไล่กัน ปล่อยชั้นกลางทาง อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยว โอ้เป็นไม้กวาดโอ้โห ได้กลับมาเป็นแบบเดิมดี เฮ้ย เป่าฟ้า เอามาลองแบบเทสระบบเป็นนิดหน่อย เอโบะบะ ของตกแต่งฉากยังพังได้เหมือนเดิม นะฮะ เฮ้ยเฮ้ยมีคนชี้มาหาเราเฮ้ย อ่ะ ได้อยากบอกเหรอ เฟสปาร์ราว โรโรราวอะไรวะ คือมันมีความสามารถพิเศษตรงที่ว่ามันสามารถ ข้ามในพื้นที่ได้นะครับนี่ตั้งแต่ภาคแรกเนี่ยภาคนี้ก็มาก็เหมือนกัน ได้ทำอะไร นี่เลย เดินทาง ซ้ายเพื่อหลักโอเค นี่เยอะ มีอะไรดอกวะ กดแท็บไอ้กดชิปก็สามารถตีได้ใกล้ใกล้ไกลปั๊บปั๊บ อยากลองคอมโบดูเฮ้ยให้เวลาเดินเดินไกลเกิน เหมือนเป็นการตบเฉยๆนี่หว่า ตบตบตบ พลาด หน่อยนะ เก็บนะ โอเค เรามีกด ควิก F T F โอเค นี่มัน <laughs> โอ้ ปกติสงสัยมันเป็นแบบว่า มันเป็น controller นะฮะแต่ซึ่งผมเล่นในนี้นะ ถ้าเก่าก็เป็น controller นะครับ ก็จะแปลกๆหน่อย บางอันมันก็จะ กดใช้เราก็เลยงงว่ากดตัวไหน ซ้ายทุกเอม ขวาอ๋อเฮ้ยมียิงด้วยมีปืนเหรอ ว่า ขวา ว่า เอาไม่หมดกระสุนอ๋อก็มีอยู่ด้านใต้ ว่าอยู่ยิงได้หมดเลยก็ เฟี้ยวเกิน น่าจะการทำลายสิ่งด้วย เก็บอะไรวะเมื่อกี้เพิ่งยิงหมดไปเลยหมดไหม ซ้ายทูฮิต รีโหลด ว้าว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  โอ้ยิงข้างบนโอ้ยล็อก โอเค แต่แท็บเนี่ยเรายังไม่รู้ว่าคือยังไงเอาไว้ใช้ทำอะไรนี่ไงมาฮะ เอาไว้แพรี่เหรอฮะ ปาปาปา ฟาดแล้วมันก็สีม่วงแล้วก็กดแท็บได้อ่ะ เอ๊ะ โอ้ โอ้ ปับปับปับ ปับปับปับ ฟาดแล้วก็แทร็ป จะให้มันแบบเป็นแบบม่วงๆก่อน ไม่รู้ยังไงเหมือนกันว่า มันยังไง กดแบบ มุกก็ โอ้ย ตังเหรียญขึ้นมาให้ดูเลยว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ เอ๊ะไปต่อ แบบเหมือนเดิมก็มันอยู่แล้วนะเปิดประตูแต่ก็นั่นนะฮะมันมองเห็นด้านหน้ามัน แหลกไปมั้ง มันแบบนี้มันค่อยโหลดฉากทีละฉาก ไปมัน Interact F U ก็กดใช้ไง แป๊บนึงนะ ผมต้องหา R X E G เลข1โอเค ไว้ โหลดแล้วนี่ป่ะ ต่อ แรงเจอ แรงเจอแรงเจอ โอ้โหป้อม เร็วโอ้โห มา เรายิงได้อยู่ เราก็ไม่ยิง เราต้องวิ่งเราต้องวิ่ง เวฟมันให้วิ่งเรายิงไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร เปลืองกระสุนเปลืองกระสุนเอาง่าย มายิงเลยเร็วดี ยิงนะฮะเอ็ดกลิ้งเท่านั้น ที่ช่วยคุณได้ ไม่แน่นะผมอาจจะไปเล่นภาคหนึ่งนะ เอาภาคหนึ่งมาลง มันด้วยระดับหนึ่ง F สวย เนี่ยเป็นเหมือน Escape กดอะไรค้างวะนะ นั่นนะ กด ใช่ E กด F2 2 กดแท็บ Shift Hold Tab 8ยังกดไม่ได้อยู่แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะให้ เฮ้ยเดี๋ยว ตัว B ฮะตัว B กัน ช่วยกันจำหน่อยนะฮะ <laughs> โอ้โห กด F ใช้ของสองก็ไม่รู้แต่ว่า B เนี่ย การกลับบ้าน กดแท็บเพื่อโยกกระเป๋า Studio Present Digital Dance โอ้ โอ้ demo ก็ทำมาแหลกทุกเกมเลย อ๋อ ไม่ได้ทำมาแหลกคอมมึงกากเกิน <laughs> มาแล้วฮะ พ่อค้าสูตรดั้งเดิมของเรา พ่อค้าเขาเรียกว่ายังไงพ่อค้าดันเจียนเกมเนี้ยเป็นแนวแบบพ่อค้าดันเจียนนะ ลงดันเจียนมาแล้วก็มาซื้อของมาขายของประมาณนั้น จะเรียกไปว่าพ่อค้าดันเจียน เพราะมันชอบเอาของในดันเจียนมาขายอ่ะเข้าใจ แล้วมันก็จะโกงราคาแบบ ของอันนึงแบบ อันละ100เงี้ย ที่เห็นแบบ กระเป๋า ไปกด มีกด quest ตัว P นะฮะ วิ่งต่อไปก่อนอันนี้แล้วก็ แต่มันยังทำอะไรไม่ได้นะฮะก็เป็นแค่คุยแบบว่า หา เกิน ในที่บ้านของเราเดี๋ยวเราตาม quest ไปก่อน ที่ใหญ่มาก มา หลายคนอาจจะไม่รู้นะว่าเกมภาคแรกเนี่ยมันแจกฟรีไปแล้วนะ มันก็หมดฟรีไปแล้วล่ะใครแบบได้ทันก็โชคดีไปใครไม่ได้ทันก็ รอดู ภาค2นะน่าสนใจเหมือนกัน แต่ภาคแรกก็น่าสนใจนะ โอ้ inside the shop นะฮะ ดูก่อนว่ายังไง เห็นปุ๊บบ้านเราเลย ฮ่าบ้านกันเลย ใช่คนที่มันมาเตะเราจริงไหมไม่รู้ โอเคเรามาตั้งราคาขายของเหมือน ที่แบบว่า ให้เราลงดันเจี้ยนแล้วก็มาดูขาย โอเคสามารถแบบว่าไปดีลได้ นี้สนใจใช่ไหมแต่ยังไม่ซื้อนะเราไปดีลไว้ ไปดีล Breaking Glass ขายจากตรงนี้เลยเหรอ เกิน เป็น boost ได้ ให้แบบเหมือนทำให้มันแพงขึ้น อันนี้มา เหมือนไอเนี้ยเห็นไหมเราต้อง boost ใช่ไหมแล้วเรา boost ยังไงวะ กด E กด E นะครับ boost คือแบบว่าเหมือนเขาแบบเอ้ยอยากได้25 บาทอะไรเงี้ยแล้วเราแบบว่าเฮ้ยเพราะอีก50ได้ไหมพอเรา เฮ้ย เรียบร้อยฮะถ้าลูกค้าโอเคพอใจในการซื้อแล้วก็ได้เงิน นี่50 บาทเรา แบบว่า มันไม่บูทเราบูทให้มันหมดเลย โอ้ no โอ้ยบูทแล้วตายเลย not bad not bad now you โอ้ เป็นชามที่ให้โกเพิ่มขึ้น โคตร ว้าวโอ้มันแบบไอ้เหี้ยแพงอ่ะแพงจัดเลย ตอนนี้เรา กดยังไงวะ ไอชามตัวที่สองกดไงวะ เย็บปุ่มก็ไม่เห็น E ไม่ใช่ E ไม่ใช่ E แล้ว เป็น C โอ้โห อะไรเยอะวะ มาเราบวกเข้าไป เราบวกเพิ่มไม่ได้ด้วยนะเราใส่แค่ เรียบร้อย กดเลยตาอย่างรวย โอเค เอ้า โอเคเราเอาไอ้นี่มาวางเอ้ามันใช้เมาส์ได้ด้วยเหรอ โอเค interact เราสามารถตั้งไม่ได้ นี้วางแต่ของแพง โอเค เก็บมา วาง นี่ Open Shop ที่ นี่เลยโอเค เปิด shop ครับผม What the fuck เฮ้ย Yes นี่ใครจะเข้ามา อ๋อผม เลือก perk ในแต่ละวันหรือเปล่า นี่ ไม่ซื้อ โอ้ยอันนี้เอ้ยขอถามราคาหน่อยเป็นไงครับเป็นยังไงเราเพิ่มเลย เฮ้ยเอาฮะเอาอย่างนี้แล้วก็ค่า ได้ตังค์เว้ย นี่อะไรครับ เพิ่มอีก คิวอ๋อ อุ้ยโอ้โหคนนี้อย่างรวยก็ใช้นี่ครับป้าเข้าไปบู๊เข้าไป ได้ตังค์เพียบเลย เฮ้ย my god ไอเนี่ยฝนตก ซ้าย มา ว่ะ ไม่ตื่น ดีไม่เพ เฮ้ย ขอซื้อหน่อยครับขอซื้อหน่อยโอเคเราบูทธรรมดาไป สวย ครับผมเอายังไงบ้าง ทำไม่ได้เลยเดี๋ยวบูทเลย ทำเหมือนเพิ่มเดี๋ยวขึ้นมาแล้วแต่ว่า เราไม่ทันแล้ว แต่มันยังไม่พอ ผมก็มีแค่นี้ยังไม่พออะไรอีกวะ ฮะ ไม่มีของขายอยู่แล้ว เดี๋ยวต้องไปลงดันนะเพื่อหาขายเนี่ย ก่อนที่ คนเมื่อกี้เขา จะจับเราเหวี่ยงเข้าไป ไปจูโม่ ไม่ดู ในนี้ไม่มีอะไรเราอย่าง แรก ได้อะไรนะ ตอนนี้เรามีเงิน12,000 เอ้ย 1,200รีบอย่างไรวะ รีบมีตังค์ยังวะ ตีกัน คุยกันโอ้ เอาล่ะ แตกแน่ ถ้ามันจะเรียกเรานะ ดันเจียนอ่ะดันเจียน Come to me โอ้ย โอ้ย มันคืออะไรกัน น่าจะเป็นเข้าดันเจียนนั่นไงกูโดนยกขึ้นมาแล้ว เรียบร้อย โอ้ย Treasure โอ้โหมันไม่เสร็จสักทีนะ งงว่ามันคืออะไรก็ไม่รู้แต่มันโผล่กลางแบบ กลางเมืองอ่ะ ก็น่าจะเป็นดันเจียนนะ ซึ่งนี้ตามปกตินะครับ เวลามันจะเปลี่ยนด้วยนะแบบ จากตอนกลางคืนเนี้ยก็จะกลายเป็นตอนกลางวัน โอ้ Sun Eater เรามี5เตอร์ เราจะเอาอะไรดี เอา Special Attack ไหม ใช้5ตอนนี้นะ เอาเป็นปืนใช่เราเอาดาบครับ ตอนนี้ปืนเรามัน แต่ดาบเรา แบบ ได้ 3 4 Special Attack ก็ เอ๊ะ นี่ ไม่ มา ตั้งกับวะ แล้วเราจะเก็ตยังไง กดอะไรวะ Single Day คือตอนเนี้ย มันอาจจะปล่อยเราแบบ destroy แล้ว destroy 2 3 4 ปั๊บ โอเค บอกว่า 5,000 เราก็ต้องไปลุยดันเจี้ยนสินะ โห ต้องมีแบบว่า ของมา เอาไปเลย ไป คาลีน่า โก อ้าว จับแล้วโว้ยเอา มีอะไรเลยไปละ โอ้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  โอ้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  โหลดมอนโหลดมอนโหลดมอน ปับปับ ว้าว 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 ยิงสักทีโอ้ นี่แน่ ปับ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  ปับเอ้ ไอ้นี่มันยังไงกันวะ นี่มันยังไงกัน ไอ้นี่ โอ้โหโอ้โหโอ้ ตียิงตียิงตียิงกระเด็นเฮ้ย ซันอีสเตอร์ สลาม ไม่เจอกันนาน อุ้ยได้ของ เออ มาจับอะไรตรงนี้วะ ตาย Special Attack มันใช้ไงวะ โอ้ อี เฮ้ยโชกเข้าไป โอ้ยโดนกักเข้าไป เกือบตายเกือบตาย โอเคเรากินเลือดไปเลย โอ้ เราไม่รู้มันคืออะไร อ๋อ จะเหมือนกับอันเดิมฮะคือมันจะมีแบบว่าพิเศษ burn อะไรสักอย่าง เอาแลเลยครับ รออะไรนะฮะ ทำยูเบิร์น อีก จะเกิด จะมันเบลิน ไป แต่ยังไม่รู้สัญลักษณ์นะแต่อันเก่าผมเรียนได้สัญลักษณ์อันเก่า มันมาก สัญลักษณ์อันใหม่ยังไม่แน่ใจ ลองดูสักพักหนึ่ง ปัดมันเฮ้ยไม่โดน ระเบิด ไม่ทันจะ อุ้ย ว้าว ตายตายกู ของอะไรวะ อู้ เฮ้ย ยิง เอ๊ะ โอ้ย หักมันหักมัน ยิงปัง ปัง จะตาย ไประวัง ต้องเล่นระวังฮะ play safe เพราะหรือว่าที่ ตีสัตว์อีเตอร์ตับ ตับตับตับโว้ว โอ้โห แล้ว โอเค เเราก็ได้มาละ อะไรเอ่ย ใช่ รอ บอสเหรอ ที่เลื่อนไม่พอเมื่อกี้ ธรรมดาไปก่อน หัว รีบตีรีบตีก่อนมันใช้ skill วู้ เราป้าบ อุ้ย โอ้ จับมือปะ เราตายอ่ะของโอ้เว้ย เราจะกด B ญาติขออนุญาตกลับบ้านก่อน พูดไม่ไหวจริง ตายเดี๋ยวตายเล่น เราต้องรักษาตัวไว้ก่อน เดี๋ยวที่เหลือค่อย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราขายของสักทีนะครับแล้วเราก็ไปกัน มาเล่นกันได้นะทุกคน เกมนี้มันสนุกมากครับ เกมเก่ามันก็สนุกนะ ใครแบบว่าอยากลองเล่น ของไม่ อัปเกรดครับผู้หญิงคนนี้ จากตั้งแต่เกมที่แล้วแล้ว อัพได้ไหม ทัน เยอะเลย เอาเข้าช็อป เข้าร้านไปวางของกันดีกว่า ได้ของมา4อย่างพอดีเลยนะพอดีขายจริง โอ้คนไง อะ เอาของแพงเนี่ย จริงๆคือมันจะมีขโมยครับทุกคน เดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้ก่อนวางไว้ไกลๆ ราคาถูกเนี่ยใกล้ตีนได้ โอเค มา let's go ว่ะ โอ้ ร้านเลิกกา มาเลยค่ะ คน เฮ้ยอะไรอะ ไปในบูส โอเคค่ะ5 บาทก็ยัง เฮ้ย ไป ทำความสะอาด โอเค ทำความสะอาดนะ ก็จะ อะไรอ่ะโอ้โห ขายเลยขายเลยบาท โอ้โห เฮ้ย บาท อ่ะ ก็ขายเลยเจ ของหมดนะครับ โอ้ ก็ สรุปของในวันนี้ ประมาณนี้ หน่อยนะ โอเควันนี้ก็ขอ ถ้าใครอยากเล่นนะ สามารถโหลดมาเล่นได้เลยนะครับตอน นี้ ขอลาไปก่อน กันใหม่